เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชม เฮ้ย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  มันจงอย่างจักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย กลัวเลยท่านผู้ชม ของจริงนะครับ จริงเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่ติดตามนะครับในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ อันนี้ก็มาโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะครับของทีมงานนะครับ ก็วันนี้ก็มาตามต่อนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่คนเดียวนะท่านผู้ชม ผมมาคนเดียวนะวันนี้นะครับ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่ามาคนเดียวเลขมักจะเข้านะท่านผู้ชม โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่า มาขอโชคขอลาภนะครับ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ ก็ผมก็จะพยายาม มีสตินะครับ ให้ได้มากที่สุดนะท่านผู้ชม เพราะวันนี้นะครับผมมาอีกแล้วนะท่านผู้ชม ไม่มีคนอยู่อีกแล้วนะ คือครั้งที่แล้วผมมาก็ไม่มีคนอยู่แต่ว่าร้อนมากๆเลยท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ลมนะครับ ทั้งลมทั้ง เสียงอะไรไม่รู้นะครับ ตอนผมมาเนี่ยก็คือ ตอนผมตอนผมขับรถมาเนี่ย ตอนผมปิดกล้องใช่ไหมนะครับ ประตูนี่เปิดเองครับดังตึ้มเลยท่านผู้ชม คือก็ไม่รู้นะครับว่าจะยังไงนะครับ ก็ แต่ว่าผมก็ยกมือสาธุแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านแล้วนะท่านผู้ชมบอกว่า จะมาหาปู่นะครับ จะมากราบไหว้มาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายไปฝาก เอฟ ซี นะครับผมก็โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel ป้าตอยคนมีเซนนะครับมาวิน Channel พ่อต้องแหล่คนเดิมนะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็จุดธูปนะครับ บอกกล่าวศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ไปครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมแต่ว่าเนี่ยนี่นะครับก็ เป็นรถคันที่ผมขับมานะครับวันนี้นะท่านผู้ชม นี่นะครับ สี่คชหกหกเก้าศูนย์นะครับก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับ ครับข้างในนะครับเอ้า ท่านผู้ชม นี่ประตูเปิดอยู่เลยนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ประตูเปิดอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าน่าจะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมตอนแรกผมมาเนี่ย ผมมาประตูปิดอยู่นะ นะครับ สาธุเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ พา เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ที่บ่ได้เพิ่นบ่ได้มากราบมาไหว้ด้วยตนเอง นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ นี่ท่านผู้ชม ถึงไฟจะสว่างนะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังวังเวงนะ อยู่คนเดียวนะท่านผู้ชม ขนลุกนะตัวนี้ ประตูเปิดเองนะท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างในนะครับว่า มีเอียงบ่นะครับแต่ว่าจะจะได้เตรียมของมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ นี่ครับสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ มาขอเลขท้าย รางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย อีหยังอีหยังอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเอา ลมแต่ว่าก็มีลมอยู่นะแต่ว่าท่านผู้ชมคือไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ คือคือลมบ่ได้แห้งเอียงขนาดนั้นนะท่านผู้ชม แต่ว่าประตูปิดตึมเข้ามาบักแห้งหนึ่งท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับ เฮ้ย ประตูปิดเอง ท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เด้อ หลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่ หลานบ่ได้มาตั้งใจมาลบหลู่เด้อปู่เด้อสาธุ ตื่นจะถ่วงลูกหลานแห้งเลยเด้อเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม ประตูเปิดเองนะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาจะได้มาจุดธูปนะครับแล้วก็บอกกล่าวนะครับปู่ว่าว่าผมมาผู้เดียวแล้วก็จะตื่นจะตัวลูกหลานเฮียงสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อโอ้ผมไม่ได้เจอแบบนี้นานแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคครับท่านผู้ชมไปครับ จุดธูปบอกกล่าวปู่ขุนหาญครับผมไปครับไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ คือในคลิปที่แล้วนะครับ เอฟ ซี บอกว่าให้หันกล้องนะให้เห็นข้างนอกนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่ะก็ตามนั้นนะท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นะครับประตูเปิดเองนะท่านผู้ชม ประตูนี่เปิดอู้แบบขนลุกท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ผู้เดียวนะตอนนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะฝากจุดธูปจุดเทียนนะครับธูปเทียนนะครับบอกกล่าวศาลปู่ขุนหาญคือแบบมันมีคนอยู่นะผู้ชมคือมาย่ำใดนี่ถึงไฟจะแจ้งนะถึงไฟจะแจ้งก็ยังเป็นตาย้านคือเก่านะผู้ชมแบบโอ้สาธุเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่วันนี้นะครับก็จะมาขอเลขธูปนะครับแล้วก็อ่าล้วงลูกปิงปองนะครับเอาเอา ซี เอ็ม ซี นะครับเดี๋ยวงวดนี้เอา ซี เอ็ม ซี นะท่านผู้ชมเอา ซี เอ็ม ซี นะครับสาธุเด้อปูอ่ะปูเห็นตัวใดหยิบออกมาสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อสาธุนี่นะครับก็มาย่ำใดก็มาไหว้นะครับคือกลับมาบ้านนะครับก็ต้องมาไหว้ปู่นะครับเพราะว่าฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานปู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอืมอืมจิ้งจกทักแล้วท่านผู้ชมผมก็พยายามมีสตินะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังเงียบอยู่นะครับบ่มีหยังนะครับท่านผู้ชมผมได้จุดธูปจุดเอ่อผมได้จุดเทียนเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่จะร่วมทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหมักปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีโอกาสได้กลับมาบ้านแล้วนะท่านผู้ชม ก็เลยมาพอดีเลยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ก็พอดีเลยนะครับ ใกล้วันแล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าผมคลับคล้ายคลับคานะท่านผู้ชมว่าเมื่อคืนนี่ผมก็ยังฝันอยู่ เป็นเสียงเหมือนแต่ก่อนนะที่ผมเคยฝันถึงปู่ขุนหาญเนี่ย เป็นเสียงเดียวกัน เป็นเสียงแบบประมาณประมาณบ่นๆว่าอารมณ์เหมือนแบบ แต่ว่าผมก็ได้ได้ยินไม่ไม่ไม่ค่อยชัดนะ เหมือนเหมือนก็จังเพิ่นจมอย่างจากอย่างนี่แหละท่านผู้ชม ก็จังเพิ่นจมอย่างจากอย่างเออเออเฮ้ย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 สาธุโอ้ประตูปิดเองโอ้ท่านผู้ชม ของจริงนะครับเฮ้ยโอ้ปู่ลูกหลานกำลังจุดธูปบอกปู่เด้อโอ้ท่านผู้ชมขนลุกยานกระยานแล้วมันโอเคครับท่านผู้ชมถึงหอดเบาหอดใส่แล้วบ้างกันครับโอเคครับสาธุโอเคครับท่านผู้ชม มาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ไปครับท่านผู้ชม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุมื้อนี้ช่องลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel มาขอโชคขอลาภมากราบไหว้ปู่ขุนหาญไปอ่ามาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากผู้เพิ่นลำบากลำบนอยากได้โชคได้ลาภอยากมาเพิงบุญเพิงบารมีมาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์มาขอพรให้ลูกหลานให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคดีให้โชคดีวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ให้เฮงๆมันๆปังๆกันสุขุสุขคนเด้อปู่เด้อ สาธุ ให้เพิ่นได้ร่ำได้รวย ลูกหลาน เอ่อก็ บ่ค่อย บ่ค่อยได้มาไหว้ปู่ปานใด อืมโดนๆลูกหลานก็มา อืมแต่ว่าก็ลูกหลานก็ได้มาตลอดอืม ลูกหลานก็ยังบ่ลืมปู่เด้อปู่อืมแต่ว่าลูกลูกหลานฝันฮอดปู่ อืมเป็นเสียงปู่ลูกหลานจำได้อยู่ อืมลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาจุดธูปบอกกล่าวปู่ ว่าลูกหลานมาฮอดแล้ว อืมปู่มีหยังสิให้ปู่มีหยังสิบอก อืมให้ปู่ให้มาโลดเด้อปู่เด้อ ขอสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อขอให้เฮงๆปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมา ขอเลขเซียมซีนะท่านผู้ชม ขอเซียมซี อ่ะผมจะเอาเซียมซีอยู่นี่แหละท่านผู้ชม อืมเอาเซียมซีอยู่นี่ ส่วนเลขธูปผมจุดแล้วนะครับ เลขธูปผมจุดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่ง เซียมซีก่อนนะครับอืม นี่ เจ็ด สี่ห้าโอเค เอานะครับเลขเซียมซีครบนะครับสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ปีใหม่ ได้โชคได้ลาภเฮงๆปังๆรวยๆยกช่องเลยเด้อปู่เด้อสาธุ เซียมซีนะครับหมายแรกนะครับท่านผู้ชมฮึ อิหยังอ่ะ ประตูนะท่านผู้ชมเสียงเมื่อกี้ทั้ง โอเคครับ ไป สาธุลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่ ให้ปู่หยิบออกมาเลขท้ายสามตัวตรงๆโลดเด้อปู่เด้อสามไม้นี่ ที่เด้งออกมาให้มันเข้ารางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆโลดปู่เด้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่สองมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเด้อปู่เด้อสาธุหมายแรกครับท่านผู้ชม หมายแรกนะครับ หมายเลขสองนะครับท่านผู้ชมหมายแรกหมายเลขสองนะ หมายเลขสองนะครับหมายแรก นะครับ สาธุเด้อ อ่ะหมายที่สอง หมายที่สองนะครับ ได้หมายเลขสามนะท่านผู้ชม หมายเลขสามนะครับ หมายที่สามนะครับสองสามนะ สาธุปู่ สุดท้าย อืม ใส่จานแล้วอืมท่านผู้ชม หมายเลขสี่ครับ สองสามสี่ สองสามสี่ท่านผู้ชม เรียงกันเลยนะครับ สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เก้าอี้ เฮ้ย สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ มาจังไดอ่ะ เก้าอี้นะท่านผู้ชม เฮ้ย สาธุปู่ โอเคครับเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเก้าอี้ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับเลขเซียมซีนะท่านผู้ชม ได้สองสามสี่นะท่านผู้ชมนะ โอเคครับก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะท่านผู้ชม สาธุปู โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้คือผมบกล้าลุกไปแล้วนะท่านผู้ชมทั้งเก้าอี้ทั้งประตูนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเลขธูปนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังใหม่บ่ทันเบิดดอกนะท่านผู้ชม แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือแบบ เฮ้ยของจริงเลยท่านผู้ชม เออถูกปู เดี๋ยวผมจะพยายามมีสตินะครับ ตอนนี้เลขธูปใหม่ไปแล้วสองตัวนะครับมีสี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมมีเลขสี่นำ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชมไปไปครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ครับ เอฟ ซี มันก็เลยมา จุดธูปนะครับหลายเลยนะครับนี่ ท่านผู้ชม โอ้กับแก่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เป็นตัวเลยท่านผู้ชมนี่ ของจริงนะครับ ของจริงเลยนี่ อืม เอาให้ดูชัดๆเลยท่านผู้ชม ผมเห็นสองตัวนะอีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะนี่ อีกตัวหนึ่งโผล่หนาอยู่นี่นะท่านผู้ชม เห็นสองตัวไปเร็วไปเร็วท่านผู้ชม ของจริงนะนี่ โอเคครับไปเด้ออยู่ไผอยู่มันเด้อ นะโชคโชคมันมันนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับ มีพ่อสองตัวเลยตุ๊กแก ครับโอเคครับไปไปดูต่อนะครับ มีตัวเร็วว่ะ เฮ้ย ครับเพิ่นมาให้โชคนะครับ เพิ่นมาให้โชคอ่า นี่นะครับท่านผู้ชม ลายสวยมากนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคตามนั้นนะครับเผื่อได้โชคได้ลาภนะครับ โอเคไป ไปท่านผู้ชม ด้านหลัง เงียบสงัดนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมนี่ เมื่อกี้เลยนี่ท่านผู้ชม นะครับ มาจังไดวะ นะท่านผู้ชมโอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเลขธูปนะท่านผู้ชม เลขธูปใหม่เบิดแล้วนะครับ ใหม่หมดแล้วนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สี่ห้าสามนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าสามนะครับ เลขสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ เฮงๆมันหมานรวยๆปังๆนะครับ ในปีใหม่รับโชคนะครับ เฮงปังเฮงปังเลยนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ขอให้มีความสุข นะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะ โอเคครับ นะครับ เออปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ตอนนี้ผมไม่กล้าพูดอะไรมากนะท่านผู้ชม โอเคครับ ก็ได้โชคได้ลาภแล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าหลังจากที่ ผมจุดธูปจุดอะไรแล้วเอ้ย กำลังสิว่าปู่เพิ่นบ่ทักบ่ทวงแล้ว นะท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวสองบ้านเลขที่นะครับ หกแปดสองนะครับ อ่า แล้วก็หกหนึ่งสองนะครับ นี่ก็เข้าสดๆร้อนๆเลยนะครับในสองหนึ่งนะท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับผม ได้มาตามต่อโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เฮ้ย แต่ว่าในคลิปที่แล้วนะครับ นี่ผมผมเจอนี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเงานะ เป็นเงานะครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ประตูเมื่อกี้เมื่อกี้ประตูผมเปิดออกไปตรงนู้นนะท่านผู้ชม ผมเปิดออกไปทั้งเอ้า เฮ้ยเอาเร็วท่านผู้ชม โอเคครับ แต่ว่าไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนี่ โอ้ปู่นะสาธุเด้อปู่ปู่ศักดิ์สิทธิ์อีดี นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะได้กราบลาปู่นะครับ แล้วก็จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ได้โชคได้ลาภแล้วปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วนะครับ อืมก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับ ปีใหม่นี้ทุกๆคนเลยนะครับผมโอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์มาวิน Channel น้องน้ำ Channel นะพ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ทีมงาน ทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมเบื้องหันผมกำลังสิกลับแล้วนะครับ นี่มาพ้องูนะครับ เจองูนะครับ นี่จักงูหยังบูท่านผู้ชมนี่ งูอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ล่ะ ท่านผู้ชม งูหยังก็บ่รู้นะครับ โอ้ยเฮงๆหมานๆเด้อผมมานี่ไม่เคยบ่เคยพ้องูนะครับ มาศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญบ่เคยพ้องูนี่อยู่หน้าศาลเลยท่านผู้ชม ครั้งแรกนะครับ ที่เจองูนะเพิ่นมาให้โชคให้ให้ลาภนะครับ อ่า ท่านผู้ชมงูหยังบ่กล้าเข้าไปใกล้นะ ไปแล้วโอ้มันหมานเด้อเฮงๆปังๆเด้อปีใหม่เด้อ นี่ครับ โอเคท่านผู้ชมไปแล้ว ครับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่ดูเลขทะเบียนนะครับ ทะเบียนนี่ครับสี่คชหกหกเก้าศูนย์นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ มันหมานเด้อปูเด้อไปแล้วท่านผู้ชมอืม ไปแล้ว ตรงทางเข้าเลยนะครับ ทางเข้าเข้าแน่นอนท่านผู้ชม เอาละทีนี้ ไปแล้วเข้ายาไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปเด้ออยู่ไผดูอยู่มันเด้อมาให้โชคให้ลาภแล้ว ครับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญครับโอเคครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ ไปแล้วครับจบคลิปแล้วนะครับไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับขอให้โชคโชคมันหมานเด้อท่านผู้ชมเฮงๆปังๆครับผมไป